ขอสาธุยกเรื่องตามเรื่องโลกี ตกมาในปีนี้บ่คือปีกี่ก่อนวัดว่ามิตรอ่อนสอนบ่มีผู้อยากเข้าท่านสั่งเฮ็ดบุญดอกพ่อเอ้ยดอกแม่เอ้ย บ้านเมืองเป็นบุญ บุญทุกทั่วหัวระแหงโลกโซเชียลมาแห้งบ่อาจทาท่านใด อันโลกภัยเก็บไข่ไก่พันบ่หยุดย่อนเข้าของไข่เงินพร ตั้งหลังเอาให้ พี่น้องเอื้อยอายข้าเข็นกันเองคันออกหูเดียวกันบ่หักหอมต้อมตุ้ม หมู่กะลุ่มตีเพื่อนบ่ป้องดองคือเก่าพ่อแม่ข้าลูกเต่าเผาเฮือนพร้อมกะเรามีกะเรามี ลูกกะลุ่มตีข้า บิดาพ่อแม่เป็นตาสังเวชแท้ กำเอ้ยมนุษย์คนนะผู้ทุกจนกะจนซ้ำ เว้นน้ำกำไรแห้งทุกแห่งอยากให้ เป็นหนี้ตืมทวี คนจนบ่ยันหนี คนมีแห่งมีตืมคอหวยแตกตึม ตึม ตึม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  ไปไหวตั้งแต่ต่อ ผู้เฮ็ดดีเกิดท้อเฮ็ดแล้วบ่เห็นดีพวกอัปรีจังไรก็ว่าแต่โตดีแท้ พวกเล่นแช่เกิดเจงถือเท้าแช่โกงผู้ประสงค์ทำลายศาสนาไหลล้น พวกนักเลงจีปนจนขโมยดาดเดินย่ำกลางคำกลางคืนมอเตอร์ไซค์รถแว่น กวนบ้านบ่ได้นอนบ่ได้นอน หญิงใส่เกิดรักสอนย้อนราคาบังตาผัวเมียนอนผิดกันหำขนิ่งแต่นำตัวญาคู่สละผาสังฆาผาดบาสีกาศึกพาเท่าเอาเงินแล้วไรเนี่ยเหตุการณ์เป็นจังเสียงกริโยกมาถึงคนโกงบ้านกินเมืองกะเล่าไหลเอาหาย การค้าขายบ่คือกี่เอาเปรียบกันเกินแลกแก่ขอกันกิน นับวันมีน้อย พุทธการพวมคอยคอนแค้นงอนแงนับแต่มือสีสวย ซ้อมแล้วกะอ่อนใจ ศาสนาเลยสิหุงบ่ได้ ความขาดคนถือทำตามพื้ตามใจก็เหตุก็คองมองมัว เป็นเจ้าหัวของผาอุมบาตุกอุมบาติกามทั้งดำเอาใจห่างนะเห็นกันไปคนทางคอยก็เห็นจังสันเจ้าก็เห็นจังเสียนตีขี่เข้าใส่กันดอกพ่อเอ้ยดอกแม่เอ้ย นะผู้หนึ่งเห็นจังสันผู้นั้นเห็นจังตีตั้งกะบ่ลงลอย เลยสิปล่อยมัวหมองหีดคลองบ่าวจอย คันหมู่เฮาเจ้าคอยบ่ป้องดองอยู่สวยศาสนากะสิสวย แถมตำที่เตรียมถอย คนดีนับมือหน่อย คนถอยเต็มเมืองบัณฑิตหยิบมือเดียวพวกโง่เขาเต็มบ้าน ขาดหลักการบ่เห็นแจ้งความเป็นจริงจังได้ต่างนับแต่มือสี่ห่างคันกอบกูบ่ได้ คงสิวุ่นมุนสลาย จังเป้าเตือนเอื้อยอายไปห่วมงานบุญแน่ดู ไป ซอยกันสืบสานประเพณีให้อยู่ยืนไปหนา อย่าลืมเด้อพ่อลุงแม่ป่าบุญพามเวเทศมาศาสตร์วัดทุ่งตาลุ่มพวกวันอาทิตย์ที่เก้ามกราสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพากันไปหาเน ไป บ่ได้แท้แท้ กันเทน ให้ส่งไปเดิม สาธุ